สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ห้านะคะ มาค่ะ ได้เวลาขยับไขมันไปด้วยกันแล้วนะคะ วันนี้แม่เกาก็มากับน้องลียาเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็พี่ลิซ่าด้วยนะคะ พี่ลิซ่าไม่สบายก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ จะวุ่นวุ่นหน่อยนะคะ วันนี้ มาค่ะ มาออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ แบบไม่กระโดดเลยนะคะ ห้าท่าสามเซตท่าละยี่สิบครั้งค่ะ เบาๆแบบไม่กระโดดเลยนะคะ เพื่อนๆที่เริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ก็มาทำไปด้วยกันได้เลยนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปไม่เหนื่อยจนเกินไปเลยนะคะ เพื่อนๆที่น้ำหนักตัวเยอะก็ทำได้นะเลยนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปเลยนะคะ ไปค่ะวอร์มร่างกายกันเลยค่ะ ไปค่ะหมุนคอค่ะ อีกข้างค่ะ วางแขนขึ้นลงค่ะ มาค่ะ มาออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ วันละห้านาทีสิบนาทีนะคะ แม่กาวกันเลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะวันนี้ มาค่ะ มาออกกำลังกายเป็นเพื่อนกันนะคะเนาะ เอวค่ะ พอได้ขยับไขมัน พอได้เบิร์นไขมันนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ สควอตค่ะ วอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ ห้าท่าสามเซตท่าละยี่สิบค่ะ เบาๆเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะ ไปค่ะ ท่าเดิมๆเลยค่ะ ท่าที่สองนะคะ ตรงนี้นะคะ แตะตะตุ่มนะคะ เดินไปเดินมาด้วยนะคะ ท่าที่สามเลยนะคะ ท่าที่สามนะคะ นี่นะคะ ท่าที่สี่นะคะ แบบนี้นะคะเหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ
When you want to get off that darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view.
ท่าที่ห้าค่ะ แตะตะตุ่มนะคะ
You should go paradise and see this too.
สลับไปมาค่ะ
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
ทำเพลินเลยค่ะหนึ่งเซตนะคะขอจับน้องก่อนนะคะ ไปค่ะเซตสองค่ะ พอได้ขยับไขมันนะคะเปลี่ยนท่าค่ะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะพอให้ร่างกายขยับ เบิร์นไขมันออกนะคะ เปลี่ยนท่าค่ะ มาค่ะมาทำไปด้วยกันนะคะ แม่ๆที่มีเวลาน้อยก็มาค่ะมาทำไปด้วยกันเลยนะคะ สนุกสนุกในการออกกำลังกายกันค่ะ เอาเริ่มไปเลย อ่าเปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ สองเซตแล้วค่ะเบาๆเลยนะคะแบบไม่กระโดดเลยนะคะ แม่ๆที่มีเวลาน้อยก็มาออกไปด้วยกันเลยนะคะ ไปค่ะ เซตสามเลยค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ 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 เปลี่ยนท่าค่ะท่าไม่ยากจนเกินไปเลยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยจิตแจ่มใสค่ะ แม่ก็ทำเพลินเลยนะคะจบไปแล้วนะคะห้าห้าสามเซตท่าละยี่สิบครั้งขึ้นนะคะเนาะ เบาๆแม็กแบบไม่กระโดดเลยนะคะเพื่อนๆที่เริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ก็ทำได้เลยนะคะ แม่ๆที่น้ำหนักตัวเยอะก็ทำได้นะคะถ้าไม่ยากจนเกินไปไม่เหนื่อยจนเกินไปเลยนะคะถ้าเพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยค่ะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะไปค่ะทำวนไปค่ะ